อาช่างบอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันเจอกันอีกแล้ว
โอ้ยเจอกันอีกแล้วสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
<laughs> สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาที่ร้านช่างดำนะครับผม
ครับผม
ก็อยากจะมาคุยกับพี่ช่างบอยนะครับผม
ครับ
เอ่อพี่ช่างบอยมีคนโทรมาบอกว่า อ่าเจาะบาดาลแล้วแต่ยังไม่มีปั๊ม
ครับ ไม่มีปั๊มใช่ไหมครับ
อ่าแต่ว่าได้ไม่อยากได้ปั๊มที่มันแพงมากอยากได้แบบพร้อมใช้เลยพี่บอยจัดชุดอะไรให้ลูกค้า
จัด
บ้างไหมตอนนี้
มีทางร้านตอนนี้มีจัดชุดโปรโมชั่นครับ
อืม แต่ก่อนไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีครับเพิ่งจะจัดได้ประมาณสองสามวันนี้ครับ
ตอนนี้นะ
ครับผม
อ๋อเป็นชุดปั๊มบาดาล
ครับปั๊ม submerse น้ำปั๊มบาดาลนี่แหละครับ
ปั๊มบาดาลเรียกว่าปั๊ม
ครับ
submerse นะอ่าเห็นว่า จัดหลายตัว
ครับหลายหลายไอมีประมาณสี่ชนิดสี่ปั๊มสี่ยี่ห้อปั๊มสี่ยี่ห้อโอเค
อ่า อ่าสี่ห้อนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามีปั๊มอะไรบ้างครับว่าราคาเป็นยังไงนะผมอ่า
ราคา
นี่ท่านผู้ชม
ถูกใจแน่นอนครับ
โอ้โหนี่เรียงกันเลย นี่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่
สี่ครับ
มีของอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันพี่บอย
อ่า
เอา
ตัวนี้จะเป็นของรีเบนโต้ครับ
รีเบนโต้จัดโปรแล้ว
จัดโปรแล้วครับผมเรียบร้อย
โอ้โห
ราคา ไม่ถึงหมื่นสองหมื่นห้า
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทครับ
ได้อะไรบ้าง
ได้ ฝาบอสายไฟ
เชือก
เชือกแล้วก็แผงอีกสามแผงครับผม
แผงด้วยใช่ไหมพี่เฮ้ย
ครับรวมแผงด้วย
มันใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ปกติเราซื้อแค่ปั๊มกับพวกอุปกรณ์สายไฟเนี่ยมันเกือบหมื่นแล้วนะ
ครับตอน
แต่อันนี้ ที่นี่จัด
จัดโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่าโปรโมชั่นเลยสามแผงเลยเหรอ
นี่ดูตามป้าย โปรโมชั่นพิเศษ
โอ้โหได้แผงแผงกี่วัตต์เนี่ย
แผงตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์ครับ
แผงหนึ่งพันวัตต์นะโอ้โหสามแผงเลย
ครับผม เฮ้ยไม่ใช่
แปดร้อยวัตต์
แผงสามร้อยสามสิบพูดผิดขอโทษขออภัย
เออ ไอ้เท่าไหร่
สามร้อยสามสิบวัตต์
สามร้อยสามร้อยสามสิบวัตต์
ครับผม
อ๋อสามแผง
ครับ
อ่าโอเคช่าง
ตื่นเต้นไปหน่อย
สงสัยยังไม่ได้อะไร
ยังไม่ได้ดอน
เริ่ม
ยังไม่ได้ทอน
เลิกงานแล้วเริ่มเลิกงานแล้ว
ใกล้ใกล้เวลา
ใกล้เวลา <laughs> เอายังไง เอาตัวนี้ ชุดของรีเบนโต้
ริมโต้ครับผม
กี่วัตต์ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนะ
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมขนาดปากอยู่ที่
ครับผม สองนิ้วเลยนะ
สองนิ้วนะครับผมสองนิ้วตัวนี้นะครับผมตัวนี้ลงบ่อสี่นิ้วได้นะ
ครับ ได้ครับได้
สี่นิ้วห้านิ้วลงได้เลยนะนี่เชือกฝาบ่ออะไรไม่หมดเลย
มีครบมีครบนะครับ
ของรีเบนโต้นะครับผมไม่แบรนด์หนึ่งของอะไร
ครับผม อันนี้เป็นเฮนโรของเรา
เฮนดูโร โหหนึ่ง
แกร่งแข็งทน
ราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
ได้เชือกได้
ใส่เชือกฝาโบ
อุปกรณ์ฝาบ่อไป
สายไฟทุกอย่าง
สายไฟอีกแผงอีกสามแผง
แผงอีกสามแผงครับ
โอ้โหเรียกโปรน้ำไหลนะ
โปรน้ำไหลครับ
เออ
ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งขาดท่อครับไม่ได้นะครับต้องซื้อเพิ่ม
ขาดแค่ท่อนะที่ไปซื้อท่อไม่แพงนะซื้อท่อ
ไม่แพงเท่าไหร่ครับไม่แพงเท่าไหร่อ่า
ไปซื้อท่อนะครับอ่ะมาอีกแบรนด์หนึ่งเป็นของ
ทีพีครับตัวใหม่ตัวใหม่
ทีพีตัวใหม่กำลังมาแรงเลย
ครับผมกำลังมาแรงแล้วก็ยี่ห้อดี
ที
ประหยัด
ที พี
ครับผม
แค่หนึ่งหมื่นบาทโอ้โห
หนึ่งหมื่นบาทครับ
ที พี หนึ่งหมื่นบาทนะได้
ครับ
อ่าชุดสามแผงเหมือนกันนะครับผม
สามแผงเหมือนกันครับเชือกฝาบ่อมีทุกอย่างครบ
มีครบเลยนะ
ครบเซตเหมือนกันเลยครับ
เออเดี๋ยวก่อนนะทั้งหมดนี่สายไฟให้ไปกี่เมตร
ห้าสิบเมตรครับ
ห้าสิบเมตรนะ
ครับผม
สาย พี วี จากแผงเข้ากล่องให้ไปห้าเมตรอ๋อ
ห้าเมตรครับ
พวกแท่นกราวสายกราวอะไรมีหมดหมดเลย
มีหมดครับครบครบชุดครับผม
นะพร้อมใช้เลยนะครับผม ตัวนี้ของ
พี วาย พี พี
พี วาย พี พีตัวนี้ก็จัดโปรนะ
ครับ ตัวนี้ก็จัดครับ
เออจัดโปรนะแต่
จัดครับ
พี วาย พี พี นี้เขาให้ตัวขนาดปากสองนิ้วใช่ไหม
สองนิ้วครับหนึ่งพันวัตต์
อ๋อแต่ส่วนอ่าของ ที พี กับของไฮโดรโลเนี่ยเขาให้นิ้วครึ่งใช่ไหม
ครับ
นิ้วครึ่งนะปากนิ้วครึ่งนะครับผมนะก็
ครับผม
อ่าใครอยากจะได้ตัวไหนก็ก็สามารถเลือก สั่งซื้อสั่ง
ราคาไม่แพง
สั่งซื้อได้นะ
ได้น้ำใช้ได้สบายครับ
เออเฮ้ยแบบนี้ก็ดีนะเราไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวซื้อปั๊มเฮ้ยมีปั๊มยังสายไฟยังไม่มีไปหาซื้อสายไฟ
ครับ ครับ
มาแบบนี้ครบชุดเลย
นี่ ตัวนี้มาครบชุดได้ของกลับบ้านสบาย
โอ้โหเข้าท่าว่ะเฮ้ย
จบที่ในที่เดียวครับ
เออมันสุดยอดจริงๆนะนี่ครับจัดโปรโมชั่นพิเศษนะ จัดโปรยังไม่มีวันสิ้นสุดนะ
ยังยังครับยังยังไม่มีกำหนดครับ
ยังยังอยู่โปรนะ ก็ใครสนใจก็ค่อยโทรมา
เท่าแก่ช่างดำบุรีรัมย์เขาใจดีครับ
อ่าค่อยโทรมาสอบถามนะครับผมว่า อ่า ปั๊มที่จัดโปรเนี่ยปั๊มบาดาลที่จัดโปรหมดหรือยัง ทางร้านยังขายอยู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับโทรหาทางเสี่ยนุ้ยได้เลยครับสอบถามได้เลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะบอก เออเดี๋ยวเราก็จะแจ้งว่ายังอยู่หรือยังไงนะ
ครับผม
เพิ่งเพิ่งเริ่มได้ไม่กี่วันนะ
ไม่ไม่กี่วันครับเพิ่งได้สองสามวันเนี่ยเพิ่งเริ่ม
เออ อ่ะยังไงก็ใครสนใจก็โทรมาเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะผมแล้วก็โทรมา
ครับผม
ต้องขอบคุณช่างบอยด้วยที่ที่
ครับขอบคุณครับ
อ่ามาแนะนำสินค้าดีๆให้กับลูกค้านะครับผมนะ
ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับยินดีให้บริการครับผม ลูกค้ามาที่ร้านบริการทุกคนครับ
อ่า อ่าโอเค อ่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ